สวัสดีสวีดัตครับมิตรรักแฟนเพจลูกค้าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับช่างตั้มนะครับที่จังหวัดนครปฐมอำเภอดอนตูมนะครับตอนนี้เป็นฟาร์มปลาปัญญาปัญญาทิพย์นะครับปัญญาทิพย์อยู่ที่อำเภอดอนตูมนะครับก็นะลูกค้าก็ติดตามผมมาจากช่องทาง YouTube นะฮะก็วันนี้ก็มาติดตั้งนะครับช่องรั้วทั้งหมดสามสิบช่องแล้วก็มีประตูใหญ่ไซส์หกเมตรจำนวนสองชุดแล้วก็ประตูเล็กหนึ่งชุดนะครับผม นะฮะก็ช่องรั้วนะครับหลังกำแพงรั้วหลังกำแพงเป็นรั้วระแนงนะฮะ ความยาวของลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับมีทั้งหมดสามสิบชุดนะครับผม ส่วนประตูนะครับก็ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะความยาวอยู่ที่หกเมตรแล้วก็มีประตูเล็กสำหรับเอาเอามอเตอร์ไซค์ขับเข้าออกไปนะครับก็มีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซน หนึ่งบานนะฮะ ฟังก์ชันนะฮะตัวนี้นะครับอ่ามีรีโมทออโต้อิตาลีไลท์เอเซอร์แปดร้อยโลหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับความงงความงามความสวยความ modern ความละเอียดละอ่อนของงานนะครับว่าร้านน้องสาวสแตนเลสได้จัดเต็มจัดหนักได้ใส่อะไรไปให้ลูกค้าแล้วก็เห็นหน้าตาสวยหรูเรียบหรูดูดีดูแพงแต่จริงๆแล้วราคาไม่แพงเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับเดี๋ยวพาผมจะพาไปชี้แจงนะครับเห็นลายสวยๆแบบนี้ modern สไตล์วินเทจผมได้ใช้อะไรอุปกรณ์อะไรแล้วงานของเราเป็นประเภทอะไรเป็นงานเหล็กหรืองานสแตนเลสเดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับผมเดี๋ยวตากล้องเชิญตามผมมานะฮะ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็จะมีนะประตูเล็กนะประตูเล็กตัวนี้ลูกค้าใช้วิธีเปิดออกนอกบ้านเพราะว่า เราชอบขับมอไซค์ออกเข้าออกในช่องนี้ก็เอาเปิดออกนอกนะครับก็อยู่ที่ลูกค้าอยากบอกว่าต้องการแบบไหนอะไรยังไงบอกช่างตั้มช่างตั้มจัดให้นะครับผมนะครับ นะครับตัวนี้ก็เปิดออกนอกนะครับตัวนี้เบานะครับตัวนี้ powder coat นะฮะ ยี่ห้อโจตันนะครับเป็นสีภายนอกนะครับผมนะครับข้อดีของสีภายนอก สียี่ห้อโจตันนะครับมันก็จะทนต่อ สภาพภูมิอากาศโอเค ถัดมาถัดมาตัวนี้ผมใช้เป็นเส้นซอยนะครับอลูมิเนียมนะครับผมนะฮะลูกค้า เอฟ ซี ฟังให้ดีนะครับผมเพราะบางบางเคสก็โทรมาถามว่าเออเห็นงานสวยแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเหล็กหรือสแตนเลสหรืออลูมิเนียมนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นลายบางกรอบนะครับนี่เวลาเรามองด้านนอกมันก็จะไม่เห็นโครงสร้างหรือไม่เห็นกระดูกกระเดี่ยวนะครับผมก็จะเป็น pattern เรียบๆทั้งหมดเลยตัวนี้สวยช่องไฟ ลูกค้าเป็นฟาร์มส่วนตัวก็ใช้แค่สองเซนก็ บอกผมได้เลยนะว่าต้องการกี่เซนนะผมยังตามก็คุยง่ายนะครับแล้วก็บางทีก็จะใส่เอฟเฟกต์นะฮะในการรีวิวนิดนึงนะครับก็ก็บางคนชอบก็ชอบบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องตกใจแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนเสียงดังนะครับผมขอข้ามเรื่องนิดนึงนะครับผมเพราะว่าการที่ผมรีวิวนี่ก็คือมันต้องจริงจังนะแล้วผมเป็นคนที่ว่าตรงไปตรงมานะครับผมนะครับโอเค นอกเรื่องแล้วเดี๋ยวเข้าเรื่องต่อเลยโอเคครับผม ส่วนตัวนี้ก็ เป็นประตูนะครับสแตนเลสนะครับ เหมือนกัน กรอบรอบตัวตัวนี้ใช้เป็นสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับผมแล้วก็เส้นซอยตัวนี้เราใช้เป็นอลูมิเนียมเหลี่ยมนิ้วคูณนิ้วช่องไฟหนึ่งเซนนะครับผม ตัวนี้เราย้อยลงจากพื้นแค่ประมาณห้าเซนพอไม่ให้หมาแมว มุดเข้าไป อ่า ไปฉี่ไปขี้ไปอึในบ้านนะผมก็อยู่ที่ลูกค้าบอกผมได้เลยนะครับว่าต้องการสูงกี่เซนแต่ผมก็จะดูมาตรฐานของทางร้านแล้วก็ออกแบบดีไซน์ให้ให้งานออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมนะครับตัวนี้สวยมากนะครับผม นะครับถัดมา ถัดมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาชมช่องรั้วกันเนาะเพราะว่าเวลาวันนี้ก็น่าจะไปกันไวนิดนึงพอดีผู้รับเหมาใหญ่มาละดำปื้อๆเลยรอบด้านเลย ตัวนี้เป็น ช่องรั้วระแนงนะครับก็ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบความสูง จากหลังคานถึงหลังกำแพงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อเป็นความโมเดิร์นสไตล์วินเทจสไตล์ loft ลงตัวนะครับสไตล์รั้ว โมเดิร์นยุคใหม่สมัยใหม่นะครับก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับผม นะฮะกรอบรอบตัวผมใช้เป็นนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งเหลี่ยม ส่วนตัวนี้ใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นลาย เป็นลายเรียบๆนะครับตัวนี้มองไม่เบื่อนะครับผมผมบอกได้เลยสินค้าตัวนี้ขายดีมากนะครับผม มองไม่เบื่อแล้วก็ดูแบบไม่อึดอัดนะฮะเป็นอ่าดูสไตล์ ต่างประเทศนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมคิดว่าตัวนี้คือเป็นลายที่ว่าสวยที่สุดนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ง่ายแล้วก็ราคา ทำเสร็จลูกค้าสบายกระเป๋าทันทีเลย <laughs> ตอนนี้ นะฮะ หยอกๆกันนะครับผมนะอย่าไปคิดมากนะครับผมหยอกๆกันไปตัวนี้ก็ช่องรั้วเหมือนกันนะครับไปตรงนู้นพอดีผมไม่สามารถเดินไปได้ละเดี๋ยวจะตกไอ้ ข้างล่างเป็นป่าป่าปือด้วยนะครับผมจะตกไปอันตรายเลยนี่ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับผมกรอบตัวนี้ผมใช้เป็นสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งส่วนฉากตัวนี้ฉากประคองนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าฉากประคอง เราใส่เป็นนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับหนาสามมิลเฟืองก็ทำเป็นสีดำให้แล้วแต่แล้วแต่บางหลังจะให้ทำสีอะไรช่างตั้มจัดให้ตามคำขอทุกหลังนะครับ
นะครับผม
บูทตัวนี้ใช้เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับตัวนี้สังเกตง่ายนะครับมันจะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้มันจะไม่ใช่เหล็กมันจะเงาครับเราจะมาเก็บสีให้อีกรอบนึง ส่วนหัวใจหลักของงานทีเด็ด ส่วนหัวใจหลักทีเด็ดของงานนะครับอยู่ที่เสาประคองกันล้มนะครับ เสาประคองกันล้มมีหน้าที่คอยทำการประคับประคองไม่ให้ประตูมัน เซซ้ายเซฝาหรือล้มมาทับผู้อยู่อาศัยหรือผู้บริโภค นะครับตัวนี้เราจะติดตั้งให้อย่างแน่นหนาเลยนะครับตัวนี้ แข็งแรง นะครับปุ๊กเราใส่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมอ่าตัวนี้เราใส่เป็นฉากเสริมแล้วก็จับด้วยซูเปอร์ลีนพลาสติกพลาสติกแข็งนะครับตัวนี้เราพ่นสีดำให้มันกลมกลืนกับ งานประตูไปเลยนะเพราะเคสนี้ลูกค้าชอบดำทั้งหมดนะครับผมนะครับต่อด้วยนะครับมอเตอร์นะครับ อิตาลีนะครับแบรนด์อิตาลีนะครับตัวนี้ made in อิตาลีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ made in Japan หรืออ่าประกอบเมืองไทยนะครับเดี๋ยวเรามาชมความนิ่มความนวลกันอ่า นะครับข้อดีของงานนะครับว่าทำไม ลูกค้าเนี่ยมามาทำกับทางร้านเราเยอะเพราะว่า ทางร้านเราเนี่ยทำประตูเนี่ยนิ่มเสียงเงียบ แล้วก็ประตูเนี่ย เมื่อสักครู่เนี่ยผมเปิดรีโมทเนี่ยประตูไม่มีการกระโดดกระเด้งกระชากกระเด็นกระดอนเลยเพราะฉะนั้นผม อาจะหาน้ำหนักของประตูก่อนแล้วเราค่อยมาสั่งมอเตอร์นะเพราะมอเตอร์เนี่ยมันมีกำลังบิดถึงประมาณ อ่าแบกประตูได้ประมาณ สองพัน ตันกิโลมานะครับผมนะครับตัวนี้ นะครับแต่ถ้าเราใส่มอเตอร์ที่ over นะประตูมันก็จะเวลาเราออกตัวเนี่ยสังเกตครับเดี๋ยวคอยชมนะ เนี่ย เนี่ยจะนิ่มออกตัวนิ่ม smooth มากนะครับผมนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเสาประคองนะครับผม เสาประคองนะครับเสาประคองกันล้มเราก็มีให้อีกหนึ่งต้น นะครับทำหน้าที่เวลาประตูเราเปิดไว้กลางบานเผื่อมีพายุพายุลมแรงมานะครับผม เผื่อเรามีพายุลมแรงมาเนี่ยมันก็จะมันก็จะติดตัวนี้มันก็จะไม่สามารถล้มมาทับผู้ใช้พื้นที่อยู่แถวนี้หรือลูกเด็กเหล็กแดงที่วิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะครับตัวนี้สำคัญมากๆที่อื่นเต็มที่ใส่ให้ต้นเดียวแต่สำหรับน้องสาวสแตนเลสนะครับจัดเต็มจัดหนัก ใส่ให้สองต้นทุกหลังนะครับ อ่าต่อมาเป็นช่องรั้วนะครับตัวนี้ ส่วนช่องรั้วก็จะเป็นสไตล์แบบข้างในก็จะเห็นอ่ากระดุมนิดนึงนะครับข้างนอกก็จะเป็นเรียบๆตัวนี้สวยนะครับผมนะก็ยาวไปเลยนะครับผม ยาวไปสุดเลยนะครับตัวนี้ นะครับ สังเกตนะครับงานที่จะสวยนะครับ ตัวนี้จุดขายเลยนะครับตัวนี้ หัวตัวนี้กับกำแพงจะเสมอกันเป๊ะเลยช่องล่างเราก็จะปล่อยลงมาแค่สองเซนไม่ให้สัตว์เลื้อยคลานมุดเข้ามาข้างในบ้านนะครับผมตัวนี้ เราปล่อยทุกหลังเลยสองเซนนะครับผมหาแข้งแข้งขาเราไม่อยากให้มันสูงมากก็เอาแค่เจ็ดเซนนะครับผมจะทำไม่เกินเจ็ดเซนนะที่ร้านผมนะครับจะไม่ทำเกินสิบเซนเพราะว่าสิบเซนความแข็งแรงอาจจะไม่ได้นะแต่แล้วแต่บางร้านนะแต่ผมทำแค่เจ็ดเซนการยึดการเจาะ เรื่องแบบเรื่องสไตล์เนี่ยมันจะสวยนะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับงานสวยๆแบบนี้ ให้เป็นทางเลือกด้วย โอเคนะครับผม ไปอยู่เดี๋ยวเบาๆเดี๋ยวไปนู้น นะครับก็ทีมงานน้องๆช่างที่ร้านเราแข็งแกร่งมากนะครับติดงานได้มืออาชีพมากนะครับผมนะให้งานออกมา เสร็จตามกำหนดแต่ผมก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรนะผมก็ งานแบบนี้ก็ต้องสองวันอยู่แล้ว แต่ดีน้องๆมันขยันกันแล้วก็เป็นเป็นมืออาชีพเป็น ช่างที่ว่า มืออาชีพเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่ง นะช่างเราก็ฝีมือเราวัดไปก็เป๊ะ งานก็ลงมาบล็อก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 เลยนะผมไม่ต้องไปแก้ไขยกเข้ายกออกหลายรอบนะครับผมไม่ต้องเอาไปตัดแก้นู่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายเดินทางสองสามรอบนะครับอยู่ที่ เราเริ่มต้นได้ดีงานก็ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เป็น อ่าด้านขวามือตัวนี้เป็นด้านซ้ายนะครับผม ยาวเลยสวยๆนะครับ ยาวทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวแป๊บนึงนะพี่นะนะครับ ก็นะครับก็สำหรับนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจงานประตูนะครับทรงใหม่ยุคใหม่สมัยใหม่นะครับสี ดุดันแบบนี้นะครับสีอบ powder coat ลายเรียบหรูดูแพงแต่จริงๆแล้วราคาไม่แพงนะครับก็สนใจก็ติดต่อผมได้นะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง ทางร้านเราก็มีเพจ Facebook ชื่อร้านน้องสาวสแตนเลสนนทบุรีเอาไว้ให้ลูกค้ากดติดตามเพจกันแล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมทางผลงานทางร้านเราแล้วก็มีทางช่องทาง YouTube เอาไว้ให้ลูกค้าศึกษาหาขั้นตอนเลือกแบบเลือกสไตล์ วิธีการทำอยากได้แบบโค้งแบบม้วนสองรางสามรางนะครับเราทำได้ทุก ทุกงบทุกราคาทุกแบบทุกสไตล์ก็อยู่ที่ อ่า budget แล้วเงินในกระเป๋าของลูกค้าว่ามีงบเท่าไหร่มาหาเราได้ผมยังตั้มคุยง่ายเป็นกันเอง นะครับแล้วก็อ่า ส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยส่วนพอดีลูกค้าอยู่พอดีเลยพี่สวัสดีครับ อันนี้ลูกค้าผมเองครับผมอันนี้ชื่อฟาร์มอะไรนะพี่
กันยาฟาร์ม
อ่ากัญญาฟาร์มที่จังหวัดนครปฐมอำเภอดอนตูมนะพี่นะ ก็เป็นพันอ่าฟาร์มเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลา อ่า ก็ย่อมย่อมของนครปฐมอำเภอดอนตูมอยู่แล้วนะครับก็ชื่อเสียงก็ มีพันธุ์ปลาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็พันธุ์ปลาค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวแล้วก็ราคาถูก แล้ววันนี้ผมได้พาทีมงาน มาติดตั้งประตูพร้อมช่องรั้วให้ลูกค้าเนาะวันนี้ลูกค้ามีความพึงพอใจแบบไหนแล้วก็เจอผมมาจากตรงไหนเดี๋ยวลองแนะนำทางเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านประตูมืออาชีพหน่อยครับผม
ครับก็เจอจากทาง
ครับ
Facebook
นะ
ครับก็ก็เห็นว่าเป็นมืออาชีพ
อ่า นะครับผม
ครับแล้วก็
ครับ
ผลงานที่ผ่านมาโอเคสวย
โอเคเหมือนเหมือนใน YouTube เลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วก็ผมบริการทีมงานผมน้องๆผมมืออาชีพไหม
มืออาชีพ
นะ
ครับ
ติดตั้งคนเดียวแล้วพี่เนาะ
ครับผม
ลุยเป็นทีมงานที่แข็งแกร่งไหม
ใช้ได้เลยครับ
ไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะอะไรเราเราแล้วก็เต็มที่นะพี่เนาะก็เก็บงานเก็บอะไรก็
ครับผม
ให้ลูกค้าเนาะ
ครับผม
ครับผม
ดีครับดี
แล้วราคาแพงไหมก็เดี๋ยวบอกเขานิดนึง
ราคาโอเคเลยครับเอ่อเป็นมาตรฐานที่โอเครับได้แล้วก็ผลงานดูเท่าที่ดูก็โอเค
เนาะ คุ้มค่าไหมพี่ อืม เนาะ
สวยงาม
ครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงนะพี่เนาะ
ครับผม
ของของแถมมีอะไรบ้างไหนบอกเขาหน่อยนี่
อ่ามีมอเตอร์
นี่
ประตู
อ่า
อ่า
มอเตอร์เป็นของอิตาลีนะครับ
ครับ
อ่าของแถมก็คือไม่ได้แถมแบบว่าแบบสักจะแถมให้ลูกค้าแบบใช้ไปแค่ปีสองปีเราใช้ได้ห้าปี warranty ห้าปีนะครับผมของแถมแล้วคือผมก็ผมเป็นคนตรงไหมพี่
ตรงครับตรงแล้วก็คุยง่ายเข้าใจ
แล้วหลังนี้มัดจำเท่าไหร่นะงานงานสามแสนกว่ามัดจำเท่าไหร่นะ
สองพัน
อ่า พี่ยังงงเลยว่า
<laughs> เอองง
ไม่เคยเจอว่า
ไม่เคยเจอ
ทำไมเอากล้าเอาเงินสามแสนมาแลกกับสองพันเนาะ
อ่าใช่
คืออย่างนี้
ไม่เคยเจอเลย
คือของผมอ่ะคือ เป็นผมเป็นคนที่ว่าใจอยู่ละ
ครับ
ใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ละ คือผมอ่ะก็ ก็คือไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยแบบมาเก็บสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเราไม่เคยรู้จักกันเนาะ
ครับ
อ่าผมก็จะเอาผลงานที่ร้านผมเนี่ยเป็นหลักเลยแต่ถ้าผมไม่ฝีมือผมไม่แน่นหรือไม่ไม่โอเคอ่ะผมไม่กล้าเอางานสามแสนมาเสี่ยงกับสองพัน
อืม
เพราะฉะนั้นให้ลูกค้าศรัทธาเชื่อมือเชื่อใจได้เลย
อ่าครับ
ของจริงทำจริงจบจริงแล้วก็ไม่มีการทิ้งงานงานไวไหมพี่งานไวไหม
งานไวมาก
นะสั่งไปสองอาทิตย์
ใช่
อ่าเนี่ยช่างข้างในบ้านก็ยังไม่ทันสแตนเลสเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะ โอเคของดีบอกต่อหน่อยครับผม
ครับเอ่อ
อ่า
ก็ถ้าใครสนใจก็แนะนำเลยครับ
นะ
โอเคเลยผลงาน
น้องสาวเนาะ
ครับ
น้องสาวนนทบุรี
ครับผม
เบอร์หนึ่งประเทศไทย
ครับ
วันนี้ถูกใจไหมครับที่ได้เบอร์หนึ่งประเทศไทยมาดูแลบ้าน
ถูกใจ
โอเคนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาประตูอยู่อันนี้ผมก็ไม่ได้มาจัดฉากนะพี่เนาะ
ครับผม
ก็สดๆพี่เลยพี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะต้องมาถามพี่
<laughs> ครับผม
นะฮะก็ถ้าดีก็บอกว่าดีพี่ถ้าไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีได้เพราะผมตรงๆไปตรงมาอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับผม
นะครับผมเราลูกค้าเชื่อใจศรัทธาผมก็ดูแลให้เต็มที่นะครับผมงั้นขออนุญาตรีวิวต่อนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับโอเคนะครับผมก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมอ่าพี่ๆเพื่อนสนใจงานละเอียดงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ร้านผมตั้งอยู่นนทบุรีแล้วก็ราคาสบายกระเป๋าจริงๆลองมาใช้บริการได้เลยไม่แพงส่วนลดเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยไม่ว่าจะเอาเอาเงินหรือจะเอาเครื่องของเครื่องใช้นะครับจะเอามอเตอร์แล้วก็แถมให้นะครับผมมอเตอร์ตัวหนึ่ง สองหมื่นห้าพัน บาทสนใจงานสวยๆสไตล์โมเดิร์นแบบนี้ กินกลางยกมาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูน๐ หก สอง สี่ สอง ช่างตั้มนนทบุรีครับผมสวัสดีสวีดัสครับผม